คลิปนี้ครับย้อนกลับไปครับปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ไปดูมิลานดาร์บี้ครับ เอซีมิลานเจอกับอินเตอร์ครับ เป็นการดวลกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ คลิปนี้เป็นนัดแรกนะครับ อินเตอร์เปิดฉากมาลุยก่อนเลยครับเมื่อกี้ฟรีคิกเกือบเข้า แล้วก็ลุยมาครับไอเวซาเนติแต่ว่า ไม่ได้อะไรครับช็อตนี้ได้ยิงลูกนี้ก็ยังเหินออกไปครับ จังหวะซัดลูกนี้ก็ยังสูงเกินไปอยู่ดีครับดูครับปั๊มมาได้ครับแล้วก็ได้ยิง บอลไม่ตรงกรอบครับมาตินเปิดเรียกมาลูกนี้พยายามจะพุ่งเข้ามาชาร์จครับฮูลิโอครูส มาดูครับลูกเปิดของโอบาเฟมิมาตินครับ นี่ครับตอนนั้นกุนซือก็เป็นโรเบโตมันชินี่ครับสำหรับอินเตอร์โอ้โหเปิดฉากได้อย่างดุดันครับฟรีคิกแล้วครับเวรอนปัดมาลูกนี้มาตรงตัวครับ โอ้โห ดูครับกำลังมุดแล้วครับลูกยิงของเวรอนครับแต่ว่ามันตรงตัวดีด้าครับปัดทิ้งออกไป ยังไม่หยุดครับหลุยต่อได้ซัดลูกนี้ปัดทิ้งได้อีกแล้วครับดีด้าโอ้โหอินเตอร์ครับ ครึ่งแรกนี่ดุดันเหลือเกิน ยืนปั่นเลยครับแต่ว่าก็ยังติดเซฟดีด้าอยู่ครับ แต่ครับในช่วงทดเวลาครับปีโลเปิดมาแล้วก็ยาบซ้ำ หนึ่งศูนย์ครับเอซีมิลานครับโอ้โห บุกน้อยกว่าครับแต่ขึ้นนำครับ ดูอีกทีครับปีโลปั่นครับแล้วก็ยาบซ้ำ ขึ้นตรงนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับ หมดสิทธิ์ครับตอโดโอ้โหดูครับ บอลลงพื้นด้วยแล้วก็เสียบมุมเข้าไปเลยครับยับสตัม ขึ้นนำแล้วครับเอซีมิลานเจ้าถิ่น จริงๆก็เล่นสนามเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่ามิลานนัดนั้นเป็นเจ้าบ้านนะครับโอบาเฟมิมาติน ลุยไปแล้วก็โดนทำฟาวล์ครับมิไฮโลวิชมา ดูครับเพิ่งจะเสียชีวิตไปครับซินิซ่ามิไฮโลวิช ลูกนี้สูงครับ แล้วก็ดูเอซีมิลานบ้างครับลูกนี้ก็ยาวเกินไป ยังได้อยู่ทีครับมิลานปั่นโค้งโค้งมาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับอังเดรเชฟเชนโก สุดเหยียดแล้วครับดูอีกทีครับมา นิดเดียวครับปีโลปั่นมาแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับโอ้โหสองศูนย์ครับ โดนลูกมงอีกแล้วครับอินเตอร์คราวนี้เป็นอังเดรเชฟเชนโกครับเชว่า โคเข้าไปครับ โอ้โหโดนจะแทบจะเรียกว่าคล้ายๆของเดิมครับ เอซีมิลานครับนำแล้วครับ สองศูนย์ อังเดรเชฟเชนโก ดูอีกทีครับ แล้วมงนี่ก็มุมเดียวกับยับซัมเนี่ยแหละครับ โอ้โหโดนบางๆเอ้าแล้วก็เชว่าลูกนี้ไม่ยอมแล้วครับตอโด โอ้โหดูครับ อีไซลูกนี้ปั่นมาครับแต่ว่าปัดทิ้งออกไปได้ครับตอโด พอแล้วครับตอโดบอกครับ